มีหนุ่มหล่อแล้วก็ต้องมีสาวสวยกันบ้างค่ะสำหรับคุณแพทณปภาค่ะทุกคนค่ะที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการยกครอบครัว ไปให้กำลังใจนะคะหลานสาวอย่างน้องนาฟค่ะถึงขอบการประกวดเวทีนางงามนะคะเพราะว่าน้องนาฟเนี่ยขอสานฝันให้กับตัวเองแล้วก็คุณพ่อค่ะด้วยการเข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์สระบุรีและในรอบออดิชั่นเนี่ยน้องก็ผ่านด้วยนะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะทุกคนค่ะที่จะมาร่วมชิงมงกุฎด้วยนะคะงานนี้น้องนาฟของเราเนี่ยก็ลงทุนไปฝึกเรียนการเดินแบบแล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพกันเลยเพื่อมาโดยเฉพาะเวทีนี้นะคะทุกคนแน่นอนว่าพอเข้ารอบลึกๆแบบนี้ก็ต้องถูกแอบมองว่าเอ๊ะ ใช้เส้นใช้สายหรือเปล่านะคะแล้วก็คาดหวังว่าตัวเองจะได้มงกุฎนี้เลยไหมเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันเลยค่ะ
คือตอนแรกอ่ะ
เข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่อง
งงมาก
ไม่คือต้องหาเงินกันไงแม่เราสองคนน่ะ
งงตรงที่ว่าเขาอะเดินมาบอกที่บ้าน ว่าเขาจะประกวด
เออ
อันเนี้ยพูดเลยว่าบอกแล้วเราก็บอกว่านับเอาจริงนะคือยังพูดกับนับว่าคุณย่าแพทอะเขาชอบอันเนี้ยตรงเนี้ยมากแล้วเขาอะจริงๆอะเขาอยากให้เราอะได้มีโอกาสแต่มันไม่ทันซะแล้วอะไรเงี้ย
หรือเราจะมาลงปีหน้าเลยแม่
มันต้องเป็นมันไม่ได้จะมีลูกไปแล้วมันเราก็เลยยังบอกว่านาฟเต็มที่นะอย่าไปติดตลกบนเวทีนะ ต้องแยกนะลูกเวทีตลกกับเวทีนางงามลูกมีคนรายงานแล้วว่าตลกเวอร์
ก็สวยมักนกตลกมักได้ได้ก็ได้เลย หนูอยากเป็นนางงามแล้วหนูเพิ่งรู้ว่าพ่อหนูชอบพอพ่อหนูแชร์วันละ10 กว่าโพสต์หนูก็ถามพ่อ Facebook เป็นไรพ่อบอกอ๋อเปล่าพ่อแชร์พ่อชอบก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าพี่เต้ยเขาชอบนางงาม
จริงๆที่บ้าน
แล้วคือตั้งแต่เด็กยันโตคือไม่ได้มีความเป็นผู้หญิงอะจะบอกยังไงดี
โอ้
คือขี่มอไซค์ขี่บิ๊กไบค์ขี่จักรยานแบบ
มันห้าวอ่ะเนาะตอนเด็ก
มันห้าวหาญไงอยู่ดีอยู่แบบมาทำอย่างเงี้ยพ่อก็ตกใจไง พี่แพทตกใจกว่าเพราะว่ามัน elegant เกิน พี่แพทบอกเดินงานวัดบ้างก็ได้
ไม่ได้ล่าสุดบอกนะไปเดินงานวัดกันไหมยังคุยกันว่านี่คือเรื่องจริงหรือจ้อจี้จนมาวันนี้บอกเอานี่เรื่องจริง
จนมาวันนี้วันที่ต้องโอนของให้น้อง เรื่องจริงปะเรื่องจริงผ่านจอ
คือแพทไม่ได้กดดันน้องอะไรเงี้ยคือแพทไม่ได้มีความรู้ใช่ไหมคะ แล้วแพทเห็นเขาเตรียมตัวแพทบอกโหงั้นแทบจะไม่ต้องให้คำปรึกษาอะไรแล้วอ่ะคือเขาไปเรียนเดินแล้วเขาก็กลับมาสิ่งหนึ่งที่แบบเปลี่ยนเลยคือบุคลิกภาพรู้สึกโห เธอน่าไปเรียนนานแล้วอ่ะ
ทุกก้าวที่จะเดินต้องมีสติค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกส้นสูง
แต่เดินดีอะแต่เดินดีทางบ้านเลยค่ะวันนี้เป็นตัวแทนของทางบ้านที่แบบ ดีใจคือจริงๆอ่ะอย่างที่บอกถ้าคุณย่ายังอยู่นะโอ้โหแบบ แกต้องติดขอบไป
หรือเราจะเรียกคุณย่ามาเลย
แสงยิ่งเข้ามาเยอะมากเท่าไหร่อ่ะพอคนเห็นเราเยอะมากขึ้นอยู่ในแสงอ่ะมันก็จะมีอะไรที่แบบมากระทบเราเยอะแยะมากมายถึงได้บอกว่าสติแล้วเราโดยปกติอ่ะเขาจะเป็นคน แบบมือไวปากไว
ค่ะ
มันจะไวแบบนั้นไม่ได้
เออ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะก็คือแพทไม่ได้เข้ามาเลยไม่ได้ดันไม่มีการคุยไม่มีหลังบ้านอะไรเลยคือเขาดูแลตัวเขาเองวันนี้ที่มาก็ไม่เกี่ยวแพทว่า
ดันไม่ได้ดัน แต่มันเลี่ยงไม่ได้เนาะแพทที่แบบคนจะมองโอ้
อยู่แล้วแพทเข้าใจตอบยังไงก็ได้อย่าให้ทัวร์ลงพี่ก็พอ
ก็ตั้งรับแบบที่ทำว่าให้พี่กระเทยสาบไป ก็อยากรู้ว่าพี่กระเทยมีกี่คนในประเทศเพราะตอนนี้ 99.9% ก็ด่าไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรหนูพร้อมโอนให้พี่กระเทยยังเหลืออีก700 คน ยังเหลืออีก700 คนที่หนูยังไม่ได้โอนฉะนั้นพี่กระเทยอวยหนูก่อนอวยจริงโอนจริง พี่แพ้ช่วยหนูหาเงินด้วย ช่วยหนูหาเงินด้วย
ก็
แต่อย่างเงี้ยแหละพี่แพ้
เอาไปพอ
เต็มที่พี่รู้ว่านาฟทำได้เห็นนาฟติดตลกอย่างเงี้ยแต่เวลาจริงจังพี่ว่านาฟทำได้อยู่แล้วแล้วก็อย่าง
ค่ะ
หนูก็ติดตลกเหมือนเดิมเยอะ
ที่บอก อย่างที่บอกมีสติ
โอเค คือถ้าได้ก็ดี ถ้าได้ก็คือมันเกี่ยวกับศักยภาพของหนู
ใช่
เพราะหนูก็เรียนมาหมดแล้วทุกอย่าง อะไรที่ไม่เคยทำก็ทำ
ค่ะ
จากที่เลอทุกรอบก็เลิกเลอแล้ว
เออ ค่ะ เจอเลยนะพร้อมปล่อยของ
ตอนนี้ก็เลอทักอย่างเดียวไปเรียนกับพี่ลูกหมีมาค่ะ
เลิกค่ะ
เรียนเดินปรับทัศนคติปรับบุคลิก
ใช่ใช่
อ่ะพร้อมปล่อยของแล้วพร้อม
อันนี้สำคัญ
แล้วเดี๋ยวจะไปเดินงานวัดกับพี่แพทเพราะไม่ติดแกรมละ
ปล่อยของ